รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับมะปรางนะคะกับรายการ Easy Wednesday ค่ะ ทุกวันพุธนะคะ กับรายการช่อง ห้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมีสูตรเด็ดสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ลองไปทำดูที่บ้านนะคะ กับเมนูง่ายๆเลยค่ะ นอกจากนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไป Easy Life by ออมสินค่ะ
ช่วง Easy Life by ออมสิน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในช่วง Easy Life by ออมสินกับมิ้วเขมสอนหนูขาวค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ หลายคนอาจจะใจร้อนตาม วันนี้ Easy Life by ออมสินเลยพาคุณผู้ชมมาคลายร้อน ด้วยการหาเค้กอร่อยๆ แถวถนนประชาอุทิศได้ทานกันนะคะ วันนี้มิ้วจะไปที่ร้าน White Pocky เป็นร้านที่มีทั้งเค้กทั้งคุกกี้ รูปร่างหน้าตาน่ารักน่ารักให้เลือกกันมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวตามมิ้วไปเลยนะคะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมิวก็มานั่งอยู่กับพี่หน่องเจ้าของร้านไวท์พ็อกกี้ที่มิวพูดถึงแล้วนะคะ พี่หน่องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หน่องคะอากาศร้อนๆแบบนี้ เชื่อว่าลูกค้าต้องเยอะแน่นอนเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนมาบ้างคะ
ก็จริงๆก็มีทุกเพศทุกวัยเลย
ก็เรียกได้ว่ามาได้กันทั้งครอบครัวเลยแนะนำหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ที่ร้านเนี่ยก็จะมีเครื่องดื่มอ่าเป็นกาแฟลาวาซ่านะคะ แล้วก็จะมีอ่าเค้ก homemade ก็จะมีตั้งแต่ rainbow cake เป็นเค้ก butter vanilla แล้วก็จะมีคุกกี้ Lomography นะคะ ก็จะเป็นกล้องโลโม่น่ารักน่ารักอะค่ะ
ค่ะ ฟังมาแล้วอยากชิมทุกอย่างแต่ต้องขออนุญาตให้ลองทำให้ดูสาธิตวิธีการทำด้วย อยากรู้ขั้นตอนการทำของคุกกี้ที่เป็นรูปกล้องโลโม่แล้วเดี๋ยวขอลองชิมนิดนึงด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ผสมคุกกี้ตามขั้นตอนปกติของคุกกี้เนยอะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มามาคลึงอะนะคะ
อืมค่ะ
เพื่อที่จะตัดตัวบล็อกของคุกกี้ที่มันเป็นลายกล้องแต่ละอันแต่ละอันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็มาทำตัวหน้าน้ำตาลอะนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นลายของกล้องแต่ละอันเนี้ยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะคุกกี้นะคะเป็นรูปกล้องโลโม่หน้าตาน่ารักมากนะคะแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่น่ารักอย่างเดียวอร่อยด้วยต้องแอบถามเคล็ดลับในการบริหารจัดการธุรกิจของตัวเองหน่อยค่ะ
พี่ใช้บริการของธนาคารออมสิน นอกจากมีเงินฝากกับธนาคารแล้ว พี่ยังฝากเงินคุ้มครองชีวิตแบบสะสมทรัพย์ของธนาคารออมสินด้วยค่ะ ชอบเพราะมีเงินปันผลจ่ายคืนทุกปีตลอดอายุสัญญา และที่สำคัญยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีเงินได้ประจำปีได้อีกด้วยค่ะ
นี่ถือเป็นเคล็ดลับที่ดีนะคะสำหรับการบริหารจัดการเงินนะคะที่นอกจากจะได้เงินออมแล้วยังได้เงินปันผลกลับคืนมาด้วยนะคะคุณผู้ชมถ้าหากสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาค่ะหรือว่าที่ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะมิวและพี่หน่องต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกับมิวได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาด คัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย เครื่องปรุงสำเร็จไอเชฟ รับประกันความอร่อย ด้วยยอดผลิตกว่า สิบ ล้านซอง
ในช่วง Easy Menu วันนี้นะคะ เราจะมาทำอาหารจีนกันค่ะ อาหารจีนนี่นะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ แล้วเขาจะเรียกว่าเป็นสามถ้วยน้ำชานะคะ เพราะที่จริงมันจะตวงออกมาเป็นสามถ้วย เราใช้สามถ้วยน้ำชาเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะอีกถ้วยหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่เป็นซอสปรุงรสนะคะ นะคะพอเราใช้เครื่องเทศแห้งนะคะ ถึงแม้เป็นเครื่องเทศของเอ่อตะวันตกนะคะ หรือของจีนนะคะ วันนี้ก็คือเราก็จะมาคั่วก่อนนะคะ คั่วแห้งๆก่อนให้มีกลิ่นหอมหอมค่ะ พอได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันลงไปค่ะ พอใส่น้ำมันลงไปนะคะ เราจะใส่ขิงตามค่ะ อาหารจีนนี่นะคะขาดไม่ได้เป็นขิงนะคะ เพราะมันจะดับกลิ่นคาวนะคะ ของเนื้อสัตว์หรือของปลาที่เราใช้ จากนั้นนะคะเราก็จะตักขิงออก แล้วก็เครื่องเทศออกนะคะ ให้มีแต่กลิ่นหอมของอยู่ในน้ำมันนะคะที่เราใช้อยู่ พอไก่สุกประมาณครึ่งหนึ่งได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่เหล้าจีนลงไปเลยนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะก็คือน้ำนะคะ บอกว่าจะคล้ายๆเหมือนจะเป็นการต้มหมักพร้อมกันเลยนะคะ ผัดเข้าไปเลยนะคะ ก็คือเอ่อน้ำจิ้มหรือน้ำราดอันนี้ค่ะ ที่เขาเรียกว่าน้ำราดสามถ้วยน้ำชานะคะ นี้นะคะเราทิ้งไว้ประมาณสี่นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพร้อมที่จะตักขึ้นมาเสิร์ฟพร้อมข้าวเลยค่ะ นี่นะคุณผู้ชมนะคะ เมนูง่ายๆนะคะสำหรับทานนะคะถ้าอยากทานอาหารจีนที่บ้านนะคะ แบบบ้านๆเลยนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ทานแล้วทุกคนทานได้ด้วยนะคะ กลิ่นหอมของเครื่องเทศมีประโยชน์ด้วยนะคะต่อสุขภาพ แล้วก็เด็กๆก็ทานได้เพราะไม่เผ็ดด้วยค่ะ ในช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวพร้อมกันเลยค่ะกับทททค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกบวสันต์บุญหนุนในเที่ยวทั่วไทยครับวันนี้ครับเที่ยวทั่วไทยของเรานะครับจะพาคุณผู้ชมคนที่ไม่มีเวลานะครับที่จะไปเดินช้อปปิ้งซื้อข้าวของเครื่องใช้อาหารการกินต่างๆในเวลากลางวันเราจะมาช้อปปิ้งเวลากลางคืนกันครับที่นี่ตลาดราตรีของคนกรุงเทพตลาดห้วยขวางครับ เมื่อกล่าวถึงแหล่งช้อปปิ้งในช่วงเวลากลางคืนที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครหลายคนต้องนึกถึงตลาดห้วยขวางครับที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนยามค่ำคืนอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่มีเสื้อผ้าแฟชั่นให้ได้อัปเดตกันอย่างล้ำสมัยไม่แพ้ใครเลยทีเดียวครับที่นี่เต็มไปด้วยร้านค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารอร่อยๆครับและร้านค้าเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าหรือไม่ว่าจะเป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆมากมายครับ มากันที่ตลาดห้วยขวางแห่งนี้นะครับแม่ทำไมมีแต่สาวๆสวยๆเต็มไปหมดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สาวๆในยามค่ำคืนแห่งนี้นะฮะจะชอบมาที่นี่กันมากครับเพราะว่าอยากจะทานอะไรก็มีให้ทานทุกอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับสลัดตลาดห้วยขวางแห่งนี้นะครับพูดได้คำเดียวว่าราตรีนี้ยังอีกยาวไกลครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการเที่ยวทั่วไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่วง Easy Life
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ภัทรวีบุญประเสริฐมาแล้วค่ะ พร้อมกับรายการบันเทิงซึ่งก็มีสาระอยู่ตลอดเวลานะคะ เรื่องที่คุณอยากรู้ เรื่องที่คุณควรรู้รับรองว่าอยู่กับเราเนี่ยดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวแน่นอน
อาแฮมอาแฮมอาแฮมค่ะคุณแป๋ว
ค่ะอุ้ย สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ผิดช่องแล้วค่ะ
กำลังเพลินคือเห็นกล้องไม่ได้เลยค่ะเห็นไม่ได้เลยอืม
เออนะคะ วันนี้ค่ะคุณแป๋วภัทรวีนะคะ เป็นแขกรับเชิญของเราค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้คุณแป๋วมาที่นี่มีเรื่องราวมากมายที่จะคุยกันนะคะ เดี๋ยวถามถึงเรื่องงานก่อนนะคะนอกจากเห็นคุณแป๋วที่
อ่าฮะ
Nine Entertain แล้วนะคะ มีงานอื่นอีกไหมคะที่ต้องทำในทุกๆวัน
อ่า อ๋อใน Entertain นี่เป็นงานหน้าจอค่ะอีกส่วนนึงก็คือเป็นงานหลังจอเป็นงานพวกใช้เสียงค่ะลงสปอตลงเสียงสารคดีพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เบื้องหลัง ทำด้วย
ทำด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าประเด็นสำคัญในการพูดคุยในวันนี้ค่ะ นั่นคือเรื่องราวที่อยากจะถามนะคะ ทราบมาว่าคุณแป๋วนะคะ เห็นตัวเล็กๆหุ่นดีอย่างนี้แอบไปลดหุ่นมาด้วย <chuckles> อือฮึ
เห็นว่าตัวเล็กๆไงเออคนตัวเล็กเนี่ยน่าสงสารที่สุดเลย
ค่ะ อืม
คือจะซ่อนอะไรต่อมีอะไรไว้ข้างในภายใต้คำว่าตัวเล็กอะค่ะเราเชื่อนะว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็แอบเป็นนะ
ค่ะ นี่เก๋ก็เป็นนะ <chuckles> เป็น
เป็นนะ นั่งอยู่อย่างเงี้ยใครๆก็บอกตัวเล็กแต่เรารู้ว่าพุงเนี่ยนั่งเนี่ยเป็นชั้นเลย
อือฮึ ใช่ๆเราจะอึดอัดใช่ไหมคะ
มากอึดอัดมากใส่เสื้อผ้ายากค่ะต้นขาเนี่ยก็จะแบบแบะออกด้านข้างเดินกันต้นขาใหญ่เบียดกันอยู่
อืม อืม แล้วเคยลดด้วยวิธีไหนบ้างคะ
อุ๊ยไม่อยากจะเมาส์แต่ว่าสารพัดวิธีคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เชื่อไหมกินยาลดความอ้วนก็เคย
อ
นับแคลอรี่ก็เอากลายเป็นเวลาจะทานอะไรขึ้นมาก็ได้กี่แคลอรี่แล้วเราใช้กี่แคลอรี่มันมันก็เยอะสำหรับแป๋วอะเออ
ืม อ้อค่ะ มันเยอะอะฮะค่ะ
พอไปทานยาปุ๊บมันก็มีเอฟเฟกต์ตามมาโอ้โหปากคอแห้งไม่มีความสุขแล้วก็ยกเลิกไป
อืม ยกเลิกไป
แถมตามมาด้วยโยโย่อีกต่างหาก
เพราะฉะนั้นจึงลดเฉพาะจุด
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
เน้นที่เฉพาะจุด
ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะสถาบันที่แป๋วให้เขาดูแลเรื่องเรื่องรูปร่างของแป๋วเนี่ยเป็นสถาบันจากอิตาลีแต่เข้าไปเนี่ยเขาก็จะมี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 เครื่องวัดสัดส่วน
ค่ะ อืม
นะคะ เครื่องวัดสัดส่วนเนี่ยก็จะวัดเราในทุกๆระนาบเลยว่าตอนนี้เรามีส่วนเกินอะไรบ้างตรงไหนที่เราต้องเพิ่มตรงไหนที่เราต้องลดแต่ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าแต่ละคนจะไม่เท่ากันเพราะปัญหาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ
อืม ค่ะๆ อา ค่ะ ๆ
อ่าแล้วเครื่องนี้ก็จะบอกว่าเราควรที่จะใช้โปรแกรมอะไรบ้างทั้งหมดเนี้ยมันมีอยู่แล้วในคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ซึ่งแบบโอ้โหไฮเทคมากๆ
หาย คราวนี้ก็ต้องถามว่าหลังเข้ารับการดูแลแล้วเนี่ยนะคะ รูปร่างดีขึ้นยังไงบ้าง
โอ้ยอันเนี้ย proud to present สุดๆนะคะเอาน้ำหนักก่อนน้ำหนักอะเมื่อก่อนหนักห้าสิบสองและแป๋วสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเองคิดดูนะคะว่าอึดอัดขนาดไหนนะคะเออตอนนี้เหลือแค่สี่สิบสามลงไปเก้ากิโล
<chuckles> ค่ะ อืม อืม ค่ะ ว้าว น่าอิจฉาเป็นที่สุด <laughs> ค่ะ
เอ้ยอิจฉาแป๋วได้เลยเสื้อผ้าเปลี่ยนไซส์หมดเลยอืมภูมิใจมาก
เปลี่ยนไซซ์หมดเลยนะคะ อืม
เอวก็ได้เอวในฝันค่ะเมื่อก่อนแป๋วเอวยี่สิบเจ็ดตอนนี้ลดลงไป
ค่ะ
สามสี่ นิ้วแล้วอะค่ะหน้าท้องค่ะหน้าท้องไอ้ที่เวลานั่งแล้วกองเป็นก้อนเนี่ยตอนนี้ไม่กองแขนที่เคยย้อย
อือ ฮึ อือฮึ
กระชับขึ้นไปหมดเขาไม่ได้ดูแลแค่ว่าเราน้ำหนักเยอะและปรับให้เล็กลง
อืม ค่ะ
หรือเรามีปัญหาเฉพาะจุดแล้วปรับเฉพาะรูปร่างซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มานั้นไม่ใช่แค่รูปร่างคุณผู้ชมค่ะสุขภาพด้วยดีขึ้น
ใช่ แค่นี้อีกคำถามหนึ่งช่วยถามแทนคุณผู้ชมดีกว่านะคะว่า เอ๊ะ ถ้าใครที่ยังลังเลมันจะลดได้หรือลดไม่ได้ เราอ้วนน้อยเราอ้วนมากนี่ตัดสินใจยังไงคะ
วิธีการก็ไม่ยากหรอกค่ะของนี้แป๋วเข้าใจนะว่าเราควรจะต้องศึกษาก่อนนะคะแป๋วเนี่ยเริ่มต้นจากการที่
ใช่
เอ่อถามจากเพื่อนๆ เพื่อนๆไปทำที่ไหนมา
ค่ะ
แล้ว work ไหม แล้วหลังจากนั้นแป๋วก็จะเข้าไปดูการทำงานของเขา
อา
เพื่อดูหลักการทำงานของเขาค่ะ
เราเลือกได้ใช่ไหมคะอืม
เราเลือกได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมคะ คือตัวเราเองเนี่ยจะต้องมีวินัยค่ะ เราต้องมีความตั้งใจจริงด้วย
ค่ะ อา
เราก็ต้องช่วยด้วยเหมือนกันไง
ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ข้อมูลครบถ้วนที่สุดนะคะ คุณผู้ชมมีข้อมูลสำหรับที่จะตัดสินใจ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรา ขอบคุณมาก ๆ ที่มาเยี่ยมรายการของเรา ขอบคุณค่ะ สนับสนุนโดย Slim Up Center ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ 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 สนับสนุนโดย เตาแก๊ส Lucky Flame รับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊ส ห้า ปี ยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ครัว ค่ะ สำหรับบ่ายวันนี้นะคะ มีเรื่องราวดีๆมาชวนคุณผู้ชมคุยเพื่อดับร้อนค่ะ แล้วเราก็มีแขกรับเชิญของเรานะคะ ต้อนรับ ดอกเตอร์วัชรวรรณ ฤทธิรงค์ ปรมาจารย์ผู้คิดค้นวิธีการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชียค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะโอ้ย
โอ้วันนี้
วันนี้คุณผู้ชมเดาออกไหมเนี่ยเราอยู่ที่ไหนค่ะ
น่ารัก ที่ไหน
อันนี้ก็คือสวนสัตว์ดุสิตนะคะ
อ่า
หรือที่เราเรียกกันว่าเขาดินนั่นเองนะคะ
หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Dusit Zoo นะคะอย่าลืมออกเสียงให้ถูกต้องด้วย
อืม
เดี๋ยวเราไปทัวร์พร้อมกันดีไหมคุณเก๋
ค่ะ คุณผู้ชมตามมาเลย
นะคะ
เราเริ่มจากจุดนี้ก่อนนะคะ จุดนัดพบด้านหลัง ด้านหลังนี้น้ำพุเนี่ยนะคะ
ถูกต้องค่ะ น้ำพุนี่ภาษาอังกฤษนิดนึงเลย
ค่ะ
จริงๆ แล้วครูเคยสอนคุณเก๋ไปแล้วแต่รีวิว
อือฮึ โอ้ย จำไม่ได้
รีวิวนิดนึงนะคะ น้ำพุนี่มันขึ้นมาใช่ไหมแต่ถ้าน้ำตกตกลง
<laughs> ค่ะ
น้ำตกภาษาอังกฤษว่าไง
ตกลง
ตกลงมา
Waterfall
waterfall ใช่ไหมน้ำตกกับ
ค่ะ
waterfall แต่นี่ไม่ใช่ตกนี่พุขึ้นมา fountain ตอนเนี้ยจุดนัดพบเนี่ยถ้าใครหลงบอกเลยว่า please come back again and see you on the fountain อ่านะคะ
Fountain อ่าค่ะ
เพราะนั้นจะเจอที่น้ำน้ำน้ำพุ
น้ำพุนะคะ เราจะเริ่มจากจุดนี้ค่ะ
น้ำพุ
แล้วเดินทางไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ ไปเรื่อยเลย
ค่ะ
นี่จุดนี้
โอ้ย จุดนี้ท่าทางจะแบบนะคะ
เพิ่งผ่านมาเป็น small garden ถ้าเขาทำสัญลักษณ์เป็น
ค่ะ
the heart in the middle of the garden แปลให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยซิว่าทำรูปอะไรไว้ที่กลางสวนจ๊ะ
ก็ ค่ะ ทำรูปหัวใจนะคะ
เนาะ
ก็แหมเหมาะสำหรับคู่เพื่อนก็ได้นะ ไม่เฉพาะคู่รัก <laughs> ค่ะ
ไม่เฉพาะคู่รักนะคะเนี่ยค่ะ เวลาระหว่างที่เราไปเนี่ย
อือฮึ
คุณเก๋ต้องอย่าลืมพกทุกครั้งคือกล้องถ่ายรูปนะคะเพื่อที่จะ
อาค่ะ
take a photograph
อืมค่ะ
นะคำที่หนึ่ง take a photograph แปลว่า
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปนะคะหรือถ้าเรายากไปคำนี้มันยาว
ค่ะ
เราก็อาจจะใช้คำสั้นว่า take a รูป
Pho- take a photo
take a photo นะคะ
อา
นี่ก็แปลว่ารูปภาพเช่นกัน
ค่ะ
เอาล่ะ
อา
ทีนี้เราต้องสรุปให้ท่านผู้ชมฟังดีกว่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ การเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ดี ไอ วาย Mind Map นั้นนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกสิ่งที่เราต้องจำก็คือการสะสมคำศัพท์ไว้ในคลังคำศัพท์ของเรานะคะ
ค่ะ ต้อง
คุณผู้ชมไม่รู้ว่ามีมากพอหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
แต่นอกจากนี้แล้วเราต้องเรียนรู้การประกอบประโยคด้วยนะคะ ในการที่เราจะสื่อสารนะคะ
ค่ะ
นอกจากจะประกอบประโยคแล้วนะคะ ในคลังคำศัพท์ของเราต้องเช็คดูซิว่าเรามีคำศัพท์ที่หลากหลายไหม
ถูกต้องไว้ให้เลือกใช้ได้เยอะ
นะคะ ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ฝึกทำ แมปด้วยตัวของเราเองนะคะเพื่อที่เราจะได้พูดจาแบบปุ๊บปั๊บปัจจุบันทันด่วนนะคะค่ะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะนะคะที่คุณเก๋สรุปมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือถือว่าครบถ้วนนะคะเราเรียกว่าปัจจัยทั้งสี่นะคะที่จะช่วยในการแก้ปัญหาของคนที่พูดและคิดภาษาอังกฤษออกมาเนี่ยมันไม่ออกมาอย่างอัตโนมัตินี่หลายคนเนี่ยพอเขาดูรายการเราใช่ไหมคะดูปุ๊บเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากฝึกเองบางทีฝึกก็ไม่ได้นะคะฝึกเองก็ไม่รู้จะจินตนาการยังไงทีนี้ทำยังไงใครฝึกได้บ้างคุณเก๋
ค่ะ อืม นะคะ อืม อืม ก็ทีนี้ว่าถ้าเราจะฝึกเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องฝึก เราแบ่งกลุ่มกันฝึกนะคะ
ค่ะค่ะ
แปดถึงสิบห้า ปีเราฝึกด้วยกันค่ะ
ผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่
ก็หลังจาก สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะกรุ๊ปกันแล้วก็เรียนด้วยกันได้
พูดง่ายๆจะสิบหกปียี่สิบ
อะฮะ
สี่สิบห้า หกสิบสอง ได้หมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับว่าโอ้โหวิธีการคิดนี่คนจะพูดภาษาอังกฤษได้มันต้องมาจากการคิดได้ไวก่อนนะคะถ้าใครอยากที่จะฝึกนะคะหรือมีข้อมูลสอบถามได้นะคะก็โทรศัพท์มาที่ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ
ค่ะ
อี ดี ซี นะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง นะคะ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า หรือ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง หก สาม เจ็ด ถึง แปด ต่อ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถึง หนึ่ง หนึ่ง เก้า ได้ทุกเบอร์เลยค่ะ
ค่ะ หวังว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ทำให้คุณผู้ชมมีความสุขนะคะ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นไปอีกทุกครั้งทุกครั้งในทุกครั้งที่เราสองคนได้เจอกับคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากขอบคุณค่ะค่ะ
ยินดีมากสวัสดีค่ะ
ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ อี ดี ซี สอนโดยปรมาจารย์ผู้คิดค้นการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชีย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง หก สาม เจ็ด แปด ตอน หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ถึง หนึ่ง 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 เก้า
กราบสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจศรีดิฉันสุภัตราประคองวงศ์นำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ ที่เป็นภูมิปัญญาไทยอันชาญฉลาดแต่โบราณโบราณนั้นมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะการทำ body detox เป็นความประณีตเป็นภูมิปัญญาไทยอันชาญฉลาดแต่โบราณโบราณนะคะ นั่นคือการนำดินสอพองนะคะ ซึ่งเป็นโคลนจากธรรมชาติ เป็นดินจากธรรมชาตินำผงสมุนไพรที่ดีต่อผิวนานาชนิดนะคะ อย่างเช่นไพลฆ่าเชื้อแบคทีเรียใต้ผิว ขมิ้นชัน ดูแลบำรุงผิวพรรณโดยตรง ผสมผสานลงไปในผงโคลน body detox นี้นะคะ แบบไทยๆ